สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือ Seeker Tarot คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง เจ็ด วันกันนะคะ ประจำปักหลังของเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เอ่อ เรามาเริ่มต้นกันที่ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ มาดูนะคะว่าในช่วงปักหลังนี้ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภจะมีไหม และตัวเลขนำโชคคือเลขอะไรก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใด ไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้ง บางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อเข้าไปที่เพจของมาดามค่ะ ดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัช หรือใครสนใจอยากจะ หารายได้เสริมมาดามเปิดสอนลูกเต๋า Oracle ออนไลน์อยู่ที่สยามดวงอะคาเดมี่เข้า Google พิมพ์สยามดวงอะคาเดมี่ค้นหามาดามณัชคนอ่านดวงค่าเรียนถูกมากค่ะ สามารถเรียนได้ตลอดชีพเลยนะคะ เอาละค่ะเรามาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ จะเป็นอย่างไรในช่วงปักหลังนี้นะคะก่อนอื่นมาดามขออนุญาตผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนจับโดมิโนแทนคุณเราจะพยากรณ์ด้วยศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนนะคะ มาดูว่าการงานการเงินความรักสุขภาพนะคะ และโชคลาภจะมีไหม
เออระหว่างคุณต้องเปลี่ยนนะคือที่แบบว่าอะไร อะไรนะ อะไร ใน
ศูนย์หก
ก็อยากคุณเจตนาที่ดีตลอดทั้งคืน
ห้าสอง
เฉย
หนึ่งหก
ไม่รู้
แปดหก
ติดหรือเปล่า
และ แปดเก้า เรามาดูตัวเลขนำโชคนะคะ มาดามจะให้ทั้งหมดห้าหมายเลข ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละท่านนะคะ ก็ไปจับคู่เอาเอง
ไม่รู้
ใครทำบุญมากก็ได้มาก ใครทำบุญน้อยก็ได้น้อย มาดามให้เป็นวิทยาทานนะคะ
ตอบแชท ทำตอบแชทก็คือเป็นคนอยากคุยด้วยไงคุณจะตอบไม่ตอบมึงก็ต้องไปฟังเอง เออมันจะมีแถบล่างสุดนะคะ
ศูนย์
พบก็คือคนที่อยู่ละแวกใกล้
หก
ไลฟ์ก็คือคนที่กำลังไลฟ์
หนึ่ง
ว่าเออ แล้วก็แชทแชทก็คือคนที่
สาม หก
ดู
ค่ะ สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ตัวเลขนำโชคคือ ศูนย์หกหนึ่งสามหก เรามาดูกันนะคะว่าสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วง เอ่อ ปักหลังของเดือนมิถุนายนนี้ ชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภจะมีไหมนะคะ เอ่อ เรามาดูว่าชีวิตโดยรวมของคุณในช่วงของ ปักหลังเนี้ยเดือนมิถุนายน เป็นช่วงของการที่เรียกว่าต้องมีการกระตือรือร้นนะคะ กระตือรือร้นหรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อาจจะเป็นการ ทำงานที่ เขาเรียกว่า มีโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือเป็นการเริ่มต้นงานใหม่ๆ ที่ต้องสิ่งต้องเสี่ยงนะคะ เสี่ยงดูว่าเสี่ยงดูว่าจะได้หรือจะเสียมันก็ต้องต่อชั่วโมงนี้นะคะ ทุกคนน่ะต้องทำอะไรก็ต้องขึ้นอยู่กับการเสี่ยงทั้งนั้น เพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้เรายังไม่ค่อยเกิดยังไม่ค่อยมีความมั่นคงเท่าไหร่นัก เพราะฉะนั้นสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เองเนี่ย เป็นการที่อาจจะมีงานอะไรแปลกๆใหม่ๆ แบบท้าทายเข้ามา แล้วเราอาจที่จะเป็นการที่ว่าทดลองเสี่ยงทำดูนะคะ ได้ก็ได้เสียก็เสีย เป็นช่วงของการที่เรียกว่ากล้าได้กล้าเสียสำหรับชาววันอาทิตย์ทุกคนทุกท่านนะคะ มาดูถึงเรื่องการงาน การงานของคุณในที่นี้อย่างที่บอกไปในทีแรกว่าจะมีงานท้าทายเข้ามาหรือมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามา หรืออาจจะมีการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ มีโครงการใหม่ๆที่เป็นการทำแบบว่าเราอาจจะยังไม่ชำนาญเท่าไหร่นัก เพียงแต่ว่าเราคิดว่าเราทำได้เราก็เลยจะทำ เป็นการลองทำแบบเสี่ยงดู เพื่อที่จะได้ให้ เพื่อที่จะมองถึงว่า ถ้าเราทำสำเร็จผลประโยชน์มันก็จะเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นในที่นี้มันก็เป็นการที่เรียกว่าเริ่มต้นเราก็อาจที่จะต้องมีคนช่วย มีคนช่วยเหลือให้การสนับสนุน ดังนั้นสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เอง ถ้าคุณคิดที่จะทำโครงการหรือมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาก็มีคนช่วยเหลือนะ ให้การช่วยเหลือสนับสนุนแบบแอบส่งเสริมอยู่อย่างลับๆ หรือแอบดูเราอยู่ข้างหลังนะคะ เวลาที่เราล้มก็เขาเรียกว่าล้มบนฟูกแหละ ไม่ได้เรียก ไม่เรียกว่าล้มจนลำบากทีเดียว เพราะว่ามีคนคอยช่วยเหลืออยู่นะคะ เพียงแต่ว่าที่สำคัญคือหนึ่งนะ คุณต้องกระตือรือร้น สอง คุณจะต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน เข้ากับผู้ใหญ่ให้ได้ เข้ากับผู้ใหญ่ให้ดี ให้เขามีความ ให้เขารู้สึกว่าเรามีความน่ารักนะคะ เราพูดจาน่ารักน่าฟัง แล้วก็ดูว่าเหมือนเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหัวอ่อน เชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่ ดังนั้นแหละคุณจะได้รับการส่งเสริมนะคะ สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เองเรามาดูเรื่องการเงิน การเงินในช่วงของเอ่อปักหลังเนี่ยนะคะ สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ปักหลังคือเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบ มิถุนายนนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เองเนี่ยการเงินมีโอกาสที่จะได้เข้ามาหลายทิศหลายทางอยู่เหมือนกันมีสำหรับใครที่ยังตกงานหรือยังไม่ไม่มีรายได้อะไรมากมายนะก็ยังมีมีผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลืออยู่ การเงินเองถ้าถามว่าในช่วงปักหลังยังมีปัญหาเกิดขึ้นไหมยังมีปัญหาเกิดขึ้นแต่ถึงให้คุณมีปัญหายังไงคุณก็ยังมีคนช่วยเหลือเรียกว่าเงินไม่ขาดมือเดือดร้อนขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะคะจากการที่เขาเรียกว่าคุณเป็นคนที่มีนิสัยน่ารักนั่นแหละเขาถึงให้การช่วยเหลือคุณ เอ่อแต่ถ้าสำหรับเรื่องรายจ่ายรายจ่ายก็อาจจะหมดไปกับเรื่องยวดยานพาหนะได้นะคะอย่างบางทีอาจจะรถเสียบ้างมีรถเอ่อเสียรถพังต้องซ่อมนู่นซ่อมนี่เกิดขึ้นเป็นรายจ่ายที่เขาเรียกว่า จำเป็นต้องจ่ายนะคะเป็นรายจ่ายที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทีนี้มาดูถึงเรื่องความรักกันบ้างนะคะความรักสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์สำหรับคนโสดนะคะคนโสดในช่วงของ เอ่อปักหลังเนี้ย อาจจะยังไม่มีใครเข้ามาหรืออาจจะเข้ามาก็ยังไม่ถูกใจหรือบางคนสำหรับบางคนนะคะเขาอาจจะมีการพูดคุยกันแต่ก็พูดคุยกันแค่เพียงระยะหนึ่งแล้วก็จะมีความรู้สึกว่าเราเข้ากันไม่ได้อะคุยกันไปคนละทิศละทางหรือบางทีต่างคนต่างอารมณ์ร้อนแล้วตัวเราเองเนี่ยจริงๆมันเป็นช่วงของ คนวันอาทิตย์เป็นช่วงของการมีเสน่ห์มีคนเข้ามาเพียงแต่ว่าเข้ามาแล้วเนี่ยพอคุยกันจริงๆแล้วมันไม่ใช่เขาเรียกว่าไม่ได้เดินไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันมันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าเข้ากันไม่ได้หนักเข้าก็ต้องเลิกลากันนะคะแต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วนะคะ คู่ครองของคุณค่อนข้างที่จะ ใจร้อนหงุดหงิดง่ายจ้องจับผิดนะคะแล้วก็อาจที่จะเป็นช่วงของการที่เรียกว่าความรักของคุณน่ะอืม อาจจะมีปัญหาระหองระแหงกันอาจจะมาจากสาเหตุมาจากการหึงหวงเกิดขึ้นได้ด้วยนะสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะคู่ครองของคุณอาจจะจ้องจับผิดคุณมากไปหน่อยอาจจะระแวงคุณมากไปหน่อยจนจนทำให้ มีปากเสียงกันเกิดขึ้นหรือบางทีเขาอาจจะใช้คำพูดประชดประชันเราแรงๆจนจนเรารู้สึกว่าแรกๆเราก็อาจจะทนแต่หนักๆเข้าเนี่ย ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เองเนี่ยศักดิ์ศรีเยอะนะถ้าทนมากๆเข้าก็จะไม่ทน ดังนั้นนะถ้ามีอะไรเนี่ยถามและเคลียร์กันไปเลยดีกว่าอย่าถ้าเขาพูดประชดแล้วเราก็นิ่งบางทีนิ่งเนี่ยไอ้การนิ่งแล้ว แล้วพอให้มันถึงเอ่อเขาเรียกว่าถึงจุดเดือดมันอาจที่จะต้องแยกย้ายกันได้แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่นิ่งเราถามเขาเลยว่าไอ้ที่เขารู้มาหรือว่าเขาพูดเนี่ยเขารู้จริงแล้วเหรอหรือว่าเขาไปฟังใครพูดนะคะเพราะฉะนั้นน่ะสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เองเนี่ยกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรักอยู่นะคะ เป็นความรักที่เรียกว่าไม่เข้าใจกันหรือระแวงกันไปเองแล้วมันก็ส่งผลทำให้ใช้คำพูดคำจารุนแรงโดยที่บางทีอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะ ไม่ได้ไตร่ตรองใช้อารมณ์พูดนะคะ ทีนี้มาดูถึงเรื่องสุขภาพของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์กันบ้าง สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เองนะคะ สุขภาพของคุณไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นักนะคะ สำหรับใครที่อายุ สี่สิบ อัพ สี่สิบห้า ห้าสิบ อัพ อะไรประมาณนี้ตั้งแต่ สี่สิบ อัพ ไปถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะ มันก็มีการเปลี่ยนแปลงของเรื่องฮอร์โมนเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ ผู้หญิงเองก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องมดลูก รังไข่ เต้านมนะคะ เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องทรวงอกได้ แล้วระวังการเป็นภูมิแพ้การติดเชื้อนะคะ ติดเชื้อในกระแสเลือด ติดเชื้อจากเพศสัมพันธ์ อันนี้ไม่ ไม่ว่าทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ เอ่อ ติดเชื้อในที่นี้ก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องโควิดด้วยนะ เพราะโรคแปลกๆใหม่ๆที่จะเข้ามาทำให้เราติดเชื้อรับเชื้อได้ง่าย ดังนั้นใครที่ฉีดวัคซีนแล้วอ่ะ ก็อย่าชะล่าใจว่า เอ้ย เราฉีดวัคซีนแล้วไม่เป็นไรปลอดภัย เพราะวัคซีนเนี่ยคุ้มครองดูแลคุณได้แค่เพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือคุณต้องดูแลตัวคุณเองนะคะ ดูแลตัวคุณเองว่า เอ่อ ป้องกันกาดอย่าตก ถ้าคุณคิดว่าฉีดวัคซีนแล้วใช้ชีวิตตามสบาย มันมีโอกาสติดเชื้อได้ แล้วสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เองในที่นี้เขามองว่าคุณติดเชื้อได้ง่าย รับเชื้อได้ง่ายนะคะ แต่สำหรับใครที่ไม่ได้เป็นกลุ่มเสี่ยง หรือว่าไม่ได้ใช้ชีวิตแบบเสี่ยงๆ คุณก็อาจจะต้องระมัดระวังสำหรับคนที่อายุเยอะหรือว่าคนที่ป่วยอยู่ ก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อทางกระแสเลือดนะคะ สำหรับใครที่ชอบกั้นปัสสาวะ ระวังกระเพาะปัสสาวะอักเสบแล้วระวังการติดเชื้อทางกระเพาะปัสสาวะได้ด้วย ถ้าใครที่ปล่อยให้กระเพาะปัสสาวะอักเสบนานๆมีโอกาสติดเชื้อได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ <coughs> สำหรับคุณผู้ชายก็ระวังการติดเชื้อจากเพศสัมพันธ์ได้ด้วยนะ ใครที่ชอบซุกซนนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูว่าสิ่งที่รอคอย โชคลาภ อยากรู้ว่าชาววันอาทิตย์ทุกท่านจะมีโอกาสมีโชคลาภกับเขาบ้างไหมนะคะ สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เองเนี่ยมีโอกาสมีโชคลาภนะ มีโอกาสได้ลาภลอยได้มาแบบไม่คาดฝัน เอ่อ เขาเรียกว่า สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงปักหลังเนี่ยดวงการพนันขึ้นนะคะ ดวงการพนันขึ้น และแต่ทีนี้ไอ้เลขที่ได้เนี่ยบางทีเลขที่เราตั้งใจเราเก็ง เรา เราตั้งใจว่าเลขนี้จะออกเราทุ่มเยอะๆเนี่ยไม่ได้นะ มันจะไปได้ไอ้เลขที่เราแบบว่าไม่ได้ตั้งใจนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะผู้ที่เกิดวันอาทิตย์มีเกณฑ์ที่จะได้ลาภลอยอยู่ ไม่ใช่เพียงแต่ลาภลอยอย่างเดียวนะคะ อาจจะเป็นลาภเกี่ยวกับเรื่องของฝันของฝากของกำนันได้ แต่ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องงานยังไม่มียังไม่มีเรียกว่ามีคนส่งงานส่งอะไรมาให้แบบนี้ไม่มีนะคะ แต่จะมีเรื่องลาภลอยในช่วง เอาละงวดวันที่สิบหกเนี้ยนะคะสิบหกมิถุนาเนี้ยลองดูนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ถ้าคุณอีกอย่างหนึ่งผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เองตัวเลขของคุณจะมาจากเซนส์ด้วยนะถ้าคุณมีคุณจะมีเซนส์พิเศษคุณจะมีลางสังหรณ์คุณจะมีความรู้สึกว่างวดนี้อยากซื้อเลขนี้ถ้าคุณรู้สึกแบบนั้นให้คุณซื้อเลขตามที่คุณรู้สึกแต่ถ้าคุณมองเลขที่มาดามให้แล้วคุณรู้สึกว่าเออในเนี้ยมีความรู้สึกว่ามันจะมีออกนะคะคุณก็ไปจับคู่เอาแต่ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าเลขไม่ถูกใจเลขไม่ใช่ไม่ต้องซื้อตามนะคะมันอาจที่จะไม่ใช่ดวงของคุณก็ได้ดังนั้นสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เองเนี่ย รวมๆแล้วมาดามอยากจะให้คุณอ่ะเอ่อ ทำบุญสวดมนต์นะคะสวดสวดมนต์ทำบุญทำบุญอย่างเช่นว่าปล่อยปลานะคะปล่อยปลาปล่อยนกให้ชีวิตเขาเป็นอิสระแล้วตัวเราเนี่ยจะได้ทำอะไรเนี่ย คล่องตัวมากยิ่งขึ้นเวลาที่เราทำแล้วเราก็อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรเอ่อก่อนที่วันที่เราจะเสี่ยงโชคเนี่ยเช้ามาเราก็ใส่บาตรอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรดีที่สุดคุณควรสวดมนต์ด้วยนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เองคุณมีเซนส์พิเศษนะมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะดังนั้นเนี่ยคุณควรที่จะสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิให้กับ เทพที่ประจำตัวคุณนะคะคนเราทุกคนเนี่ยมีเทพประจำตัวนะเพียงแต่ว่าบางคนน่ะ จะส่งผลคนละอย่างกันบางคนเขาก็มีเซนส์พิเศษที่จะรู้สึกนู่นนี่นั่นหรือบางคนก็จะได้รับการช่วยเหลือจากสิ่งจากเทพที่อยู่ในตัวคุณอย่างเช่นว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เจอผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่จะเมตตารักใคร่สงสารอะไรเงี้ยนะมีความเมตตาต่อคุณเพราะฉะนั้นในแต่ละคนไม่เหมือนกันถ้าเรารู้ว่าเรามีเทพประจำกายเราเราก็ควรที่จะสวดมนต์ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเอ่อถ้าเราทำเรื่อยๆทำบ่อยๆหรือทำเป็นประจำได้ยิ่งดีเพื่อจะส่งเสริมดวงชะตาของคุณให้ดีขึ้นดังนั้นสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เองเนี่ยนะคะมาดามแนะนำให้คุณสวดบทเอ่อ บทรัตนสูตรนะคะซึ่งซึ่งจะส่งผลให้ชีวิตของคุณเนี่ยไหลลื่นทำงานคล่องแคล่ว การงานคล่องแคล่วงานอะไรที่คุณจะเสี่ยงทำหรือมีการที่จะเริ่มต้นเริ่มเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะเป็นการที่เสี่ยงแล้วปลอดภัยเสี่ยงแล้วได้ผลลัพธ์ที่ดีกลับมานะคะสำหรับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เองนะคะ ให้เอ่อถ้าคุณสวดมนต์ใส่บาตรแล้วอย่าลืม ถวายผลบุญให้กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เทพทุกๆองค์ที่ปกปักรักษาตัวคุณนะคะแล้วก็อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรกล่าวขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรและอโหสิกรรมต่อคนที่ร่วงเกินคุณหรือคนที่คิดร้ายคิดไม่ดีต่อคุณถ้าเกิดคุณรู้ว่าเป็นใครก็เอ่ยชื่อนามสกุลเข้าไปแต่ต้องอโหสิกรรมจากใจจริงแล้วเราก็ปล่อยวางไม่อาฆาตแค้นเขา ถ้าเกิดว่าเขายังคิดร้ายต่อเราอยู่ก็ปล่อยให้เจ้ากรรมนายเวรเล่นงานเขาไปเอง แต่ว่าเราไม่ต้องที่จะต้องไปโต้ตอบกับเขา แล้วชีวิตของคุณจะพบความสงบสุข อันดับแรกที่จะมาก็คือความสบายใจ เราปิดหูปิดตาไม่ต้องไปรับรู้เรื่องของเขา เขาอยากจะรับรู้เรื่องของเราก็เรื่องของเขานะคะ แต่เราไม่อยากรับรู้เรื่องของเขา เราจะสบายใจเอง ก็จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์แล้วนะคะ พบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ